สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ เลือกใช้ rack and pinion นะครับ สำหรับตัว rack เองนะครับ เราก็ มีให้เลือกหลายรุ่น หลายไซส์นะครับ ที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ ก็ในไทยเรามีสต็อกตั้งแต่รุ่น 1.5 รุ่น 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ โมดูลทั้งหลายนี่ก็คือขนาดความกว้างของตัว rack นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยเรื่องของน้ำหนัก เรื่องของความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งตรงนั้นต้องเกิดจากการคำนวณนะครับ ซึ่ง ถ้าลูกค้าไม่สามารถที่จะคำนวณด้วยตัวเองได้ก็ปรึกษาเข้ามาได้นะครับ เรายินดีคำนวณให้แล้วก็ เลือก อุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันของท่านได้ นะครับ แล้วก็จะส่งข้อมูลต่างๆไปให้ทั้ง แบบที่เป็น PDF หรือว่าเป็น step file ครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะไปประกอบเป็นเครื่อง 3D แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ นี้มาดูว่าตัวโค้ดนะครับของตัว rack มีอะไรบ้างนะครับ ปกติโค้ดของ rack ก็จะเป็น 02 06 500 40 ครับ ก็โค้ดก็จะเรียงกันเป็นรหัสนะครับ ก็คือ 02 ตัวแรกเนี่ยก็คือขนาด ของโมดูลนะครับ ที่เราจะเลือกใช้นะครับ ส่วน 06 ตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็น คุณภาพของสินค้านะครับ ในไทยเรามีสต็อกอยู่2รุ่นด้วยกันก็คือ 06 กับ 08 08 เนี่ยเราก็ คาดการณ์ว่าคลาดเคลื่อนไม่เกิน 50 ไมครอนนะครับ ส่วน 06 เนี่ยคลาดเคลื่อนไม่เกิน 22 ไมครอนนะครับ R100 เนี่ย R100 จะเป็นขนาดนะครับ ถ้า R100 คือ 1 เมตร ถ้า R050 เนี่ยจะเป็น 50 เซนนะครับ แล้วก็ C10 C ตัวเนี้ยคือ carbon steel นะครับทุกตัวของเราที่สต็อกอยู่เป็น carbon steel แล้วก็ 10 ด้านหลังคือรหัสนะครับ ก็คือ rack เจาะรูยึดน็อตมาให้เลย ก็สามารถที่จะวางแล้วก็ขันน็อตได้เลยนะครับ ง่ายนะลูกค้าไม่ต้องไปเจาะเพิ่ม ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ